มันออกมากูจะเห็น
ถ้าเบิ่งพระเอกที่เดินทางมาพ่อนางเอก
แม่นพระเอกจะไหนมาคือลิงส่งเครื่องตะบานอ่ะ โอ้
สิมาจ้างหมอลำหรือสิมาเป็นอย่างเด่นหรือสิตาย
นั่น อันหมอลำหาเรื่องต่อก่อนเด้อครับเป็นอาจารย์
เอาจังสี่ซะ
มาว่าแล้ว
เอาจังไง
อันขั้นพระเอกผู้นี้อย่าเอานางเอกผู้นั้นต่อไป เอานางเอกผู้นี้ซะ
ผู้ใด
ไหนล่ะ
โอ้สมกันอยู่เด็กกันว่ากัน
ใส่เสียสีชมพูนี่บ่
พอแล้วปอดย่อๆอยู่หันไปใส่หมวกกันไป
โอ้ย ให้กูตายซะก่อนเถอะเว้ย จะได้ก็ได้ ให้แน่กว่าเก่าบ่พี่น้อง บ่ปั่นใดเว้ย
เอาล้ำแต่ก็เจ้าจังสูงจักเสียง ไม่หยังหัน
สิตาย
ตายได้ไหม
ละแม่เอ๋ยแม่
โอ้
อาด
ย
เขาปันนี้ยังเอิ้นหาเมียอยู่
เอาก่อนลำ ก่อนลำละพ่อเอ๋ยพ่อ
โอ้ย
เนี่ยออกจากแม่ไปหาพ่อละบาด
แต่ลูกกระเทาสับนี่พ่อสิบ่ได้ค้อนสมอหนึ่งมาที
เอาพ่อกูก็ตายพ่อแม่มึงเงินดิ
น่ะ เอาละงานกูจะห่างให้กูได้จ้างนะ
ยื้อบ่ได้เหรอ
โอ้
เอาละแม่เอ๋ยแม่ แม่ผมเอ๋ย ละพ่อผมเอ๋ยบ่เป็นพ่อผู้อื่นหรอก
โอ้ บอกแต่แนวแมนเนาะ
แล้วเสียงหวานหวานกระว่านกอง นี่ละเสียงแหลมทองพวกพี่น้องจำได้บ่
มันฟักใส่ไหมากก็จำได้อันนาคือลิง
ละผู้ใจจด โอ้ยกูจะ เหยียบแขวเลย
ว่าแต่ยังมาคือกระดอกกระเดีย
คืออย่าง
เบิดประเทศไทยคือมีคนเดียวนี่แหละ
เอากับแม่มึงเดี๋ยวผู้หนึ่งคือ
เอาแม่กูตายแล้ว
พ่อกูก็ตาย
อ๋อพ่องตาย
เอาเสียงหวานๆกับว่านกองนี่คือเสียงแหลมทองพวกพี่น้องจำได้บ่ ผู้ใจจดใจจอคงจะพ่อจะได้แหลมทองน้อยคอยผู้เดิม
โอ้ยใส่ส่งไม่ดากพระเอกมาแขนอันตันดีใช่ปะ กูจะพวกกินสมต้นนี่จักเถอะ
ไปอย่าง
มาคือสมต้นแห้งโพด
ใส่เราพริกหน่วยไม่แม่มึงกินรส เอามาประจำตั้งตะเริ่มตั้งคณะเสียงอีสาน
ไม่ยังนอกบาดเนี่ย
เดี๋ยว เอา
โอ้ย
พี่น้องเบิ่งนะบ่ เบิ่งลิงงมหอย
โอ้ยได้กินดอก
กูเฮ็ดไปจังได้เย้ก็มีแต่ว่าคือ เอาล่ะผู้จัดการเศร้าขานะ ผู้จัดการเศร้าขานะ ได้หักหอมเออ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 ทอมเหลียว แต่
ว่ามันเป็ดแค่นบอกหอยวะ เออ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 
เอาแต่เสียงบ่ท่านรุง แต่คาตัวบ่ท่านสูงจนฟุงดอกมีซื้อ เอาแม่น้อยกระนับถือ พวกแฟน ฟนเอ้ยก็ยกย่องแหลมทองเยี่ยมยอดนิยม โอ้ยมึงจะยิ้มเลย
ไอ้ละยิ้มใส่
อีเสียไล่ๆนี่แหละ กูละเมียได้เนี่ยยิ้มมาใส่กู
แล้วมึงจะได้พ่อเนื้อคู่อีกแล้วมื้อนี้ ว่าย่างน้ำกันเลยกูว่ามันขึ้นมาตะโขงพุ่นแล้วล่ะ
ในขณะนี้นางเอกกำลังออกลีลาอยู่ข้างล่าง
ว่าดีใจหลายหาจกมึงเอ้ย ว่าดีใจเองบักเสียไล่กับพ่อบักเสียไล่วัน
เอาตัวประกอบก็
ฮอดใส่บุกก่อนล่ำกูวัน
เอามันบ่ต้องล้ำหรอกว่าพี่รถ
เอาพี่บ่หันลงแม่บ่ไปแม่มันได้บ่หันลงพี่แหลมทอง ละยังบ่ตายยังบ่ลมแฟนแฟนจมถามหาความเมตตาของแฟนแฟนเออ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 ต่างแดนยังหลายล้น
ว่ามันหมอก็ต้มฟดไว้
เอาในกระมวลแหลมยังปืมบ่ขอลืมประคุณทานและขอเสนอผลงานเสียงอีสานเด้อพี่น้องแหลมทองน้อม ขอพระคุณบุญเนามีเออเออเออขอเออเออเออแฟนแฟนเออเออเออ
ตบมือสวดๆให้เราเนี่ยพี่น้อง
จ้างอยู่ดอกกูจ้างอยู่ดอก จ้างไปรับอยู่กลางป่าอ้อยบ้านกูคนละ
แหลมเอ้ย
เออ
เสียใจเด้อมึงบัดเนี่ย
ไปยัง
ง่ายมาหากูแล้ว
เอาขน้อยเองให้น้ำแล้วว่า ห่วย กูซื้อวางไหน
เอาถ้าไปยังมาถ้าปากี
เข้าปากี
ถ้าปากี
เอา ลำเลียงไหน
อะไรพิมพ์
เอาว่ามันลำเลียงใครลูกเขย
พ่อแม่
มาแม่นบ่
อันนั้นมัน
อ้าว
ละคร
ยายจ๋า
อะไรสิ
เป็นหนังเจ้า เป็นจังไดคือส่งแปลกแท้ท้องสิแตกบ่เจ้าให้จ่าเว้าต่อลูกเขยเบิ่งดู
เดี๋ยว
ฮะ
ให้เป็นลูกเขย
เอานี่ลูกเขยนี่แม่เฒ่า
นั่นลูกเขย
แม่น
นี่แม่เฒ่า
แม่น
ลูกเขยยังไงเฒ่าก็ไม่เฒ่า
จะเบาเนอะ
เอ๊ะ
นี่มาดูถูกกันนะเนี่ยเมื่อคืนก็นอนแล้วกันอยู่นี่
เจ้า
เอาไปบ่มีผัวเนาะ
เลยเป็นไหนใกล้ที่คลอดไปละแม่
คอยมาเก็บในท้องในพระคำสิบประสู
อันนั่งเฮี้ยงกันแห่งคือบาดเนี่ย
ไปที่ออกลูกน้อยกิ่งแท้แน่นอน ไปเอาหมอตำแย่
ฮะ
ไปเอาหมอตำแย่
ท้องเจ็บแล้วแม่นบ่
แล้วว่าไหวแล้ว
ไปเอาหมอเดี๋ยวนี้
หมอ
เอาเรื่องนี้มีหมอด้วยเหรอ
มีหมอด้วย
ห่วยหมอมาแต่ไสนอ หมอจังไหนมาคือเป็ดถือค้อนใช่ป่ะเนี่ย
เบิ่งกันเด้อบาดเนี่ยพี่น้องเลย
อันคันสิเป็นจังสิกูขอลาแล้วกูบ่จ้างแล้วล่ะกูจะไปจ้างหนัง
เอาเบิ่งให้มันจบก่อนป่ะ
กูจะไปเอาหนังดอกกู
โอ้ย
เดี๋ยวห้อยเอาเด้อตัวไผตัวมันเด้อ
เอา แม่นว่าล่ะ
นะ
เอาไปเจ้าเอาแบบ
ผู้ใดเป็นหยัง
นั่น
โอ้ยบ่มีผู้ใดเป็นหนังยายนี่เป็นตีน
นั่น แม่นผู้ใดล่ะ
หมอมาแล้ว
หมอจังไหนมาคือแมงมุมเนี่ย
ขาเบาคอยว่าหลายขาปานนั่นเด้อ
หมอมาแต่ใสล่ะ
มาจะลงพยาบาลหนองคายนี่ล่ะ
โอ้ย โรงพยาบาลหนองคายเนี่ย
จ้า
โอ้ยยายกล้าเงาหลาย มีหลายคนบ่
หมอน่ะ
เออ
หลายอยู่แต่ว่าเป็นแบบไฟนี่ผู้เดียว
เจ้ามีผัวบ่
ไว้กระบอกสภาพแม่ไผเสียวไผเป็นเมีย
มึงไม่ผู้ขึ้นจากได้แล้วบ่
คืนมันจะบ่ได้สิแตกกับเขาหรอก
เจ้ามากับไปมาผู้เดียวเนี่ย
ว่าผู้เดียวนะผู้ดีเว้นไข่ยังมือขึ้นน่ะ
โอ้เป็นแม่เจ้า
โอ้
โอ้อยู่โรง
ว่ามันมีเสียไล่พามาที่สุดหรอ
โอ้ยอยู่โรงพยาบาลหนองคายนี่ล่ะติ
เป้านี่ผู้ซอยไปต้น
ที่
เออเดี๋ยวอันคุณหมอ
นี่
เคยฉีดยาคนป่วยวะ
โอ้ยฉีดยาบ่ต้องห่วงเลยจับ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 ได้หรอก
ฉีดยาแล้วก็เสียบเทียเดียว
เสียบเดียวบ่ได้มันแข็งมัน สั่น
แต่มันสั่น
โอ้
คันจับนี่ข่อยมากคือบอก
เดี๋ยวอันเคยทำคลอดปะ
ว่ายมือว่านนี่ไปเอ็ดคอด8 คน
โอ้
โอ้อยู่ดีสบาย
ตายบัด มื่อนี้ข่อยก็ถือกินทูบอยู่มือ
นี่ไปไหนเลย
ไปออกท่าบ่อพุ่นดอก
ไว้ บ่ต้อง
ไปยังพระบ่นั่นน่ะ
ไปออกลูก
มาออกอยู่นี่ล่ะ
หมอไปมาแล้ว
ไหนไหนหมอกมาแล้วบ่ต้องไปมันเสียค่ารถ
มันใจบ่
โอ้ยแบกประหลาดน้ำปูปูปลารถ
ไม่ยังอ่ะ
ลิ้นกับขีข้างได้กัน
เอาปอบ
มันเป็นผัวเป็นเมีย
แม่เท่าคอยแม่เท่าคอย
อันนี้แม่เฒ่าอันนั้นลูกเขย
คือสนิทกันแท้
เว้ย
เอ้าแม่เฒ่ากับลูกเขยมันสิแปลกแค่หยังล่ะ
เนี่ยเมียอยู่ในท้องนี่แต่มาเฝ้าเอาเมียแต่เนี่ย
อุ้ยเมียออกมากับผัวตายพอดีไหมวะ
คือติดตายอยู่เนี่ย
ตายก็มันเข่าไว้แห้งอะนั่งลง
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้า
เอา ไหว
หมออย่างขึ้นรุ่นเล็ก
จะถึงอกถึงใจ
จ้า
คอยได้สิ
แท็กซี่
ออกลูกให้
เอาก่อน
กอสมุยกูว่าสีกละที
บ่มันเกาะสมุย
แม่นบ่แม่นก่อน
บ่มันเกาะสมุยนี่
เนี่ย
หาดจอมมานี่
เอาก้อนจะออกลอกห่วย
ออกลูก
ก้อนที่ออกลูกแก้สินก้อน
แย่เสีย
โอ้แก้เสียโอ้ย
เป้านั้นก็บ่ถือว้ายลิงสมองเสียม
โอ้ย
อย่าเฝ้า
เหยียบปากหมอเว้ย
เป็นอย่างคือป้าเบิ้ง
เหยียบหัว
โอ้ยโอ้ย
แล้วเนี่ยเอายามากินนะคุณหมอ
แม่
โอ้
ใจเย็นใจเย็นอยู่กับหมอบ่ตายแล้ว
ใจเย็นหมอ โอ้ย
อยู่ใกล้หมอแล้วบ่ตายบ่ตาย
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไว้หมอไว้
โอ้ยบ่เรียนตนถุงปุ๋ยแต่นอกบ้านเนี่ย โอ้ย โอ้ย
อดเอา
มันเป็นห่วงกันนะ
ไปทั่ว
จกไป
ตัว
ว้าย
ยาดิ้นยาดิ้น
ห้องเอ็ดหยังหัน
คุณหมอ
ฮะ
ที่ทำคลอดนี่ว่ามันที่สร้างสะพานนี่
โอ้ยก็บ่ได้สั่งสะพาน
ตีแต่เฮ็ดจังสัน
ตีตะปูร้องก็เสือ
โอ้ตี
ลูกออกมาบัดนี้ว่าขึ้นเลินเดี๋ยวบัดนี้ว่า
โอ้ ที่ตะปู
โอ้ย
จ้า จักละห้อง
จักห้องให้ตั้งตีอยู่ไกลๆคุณกระได
ยับออก ยับออกมา
โตใจนะ
ออกมานอก
เกือบตกอีหลีมึง
มันลวก
หัวลูกกูว่าเหลินเลย
มันลวกเปล่า อดเอาอดเอา
ว่าตายว่าตายว่าตาย
เอ๊ะ
อยู่ใกล้หมออยู่ มองนะ
ไม่หยังมัน
ว่าจังเด็ดอะ
มองว่ามันอ้าวไปหมดลูก
ที่เขาไปยัง
อย่ามาซองเบิ้งน้ำหมอสุมผู้ชายนั่นไอ้หมอเขาเบิ้ง
จะเป็นอายเนาะ
เออหมอน้องค่ายนี่เบิ้งอันนั่นดีเนาะ
เป็นไหนหมอ
โอ้ย มันเป็นตะบ้องตัวละเนาะ
เอา อันไหนมันสิเบิ้งดีเท่าเบิ้ง
นะ โอ้ย
แต่ว่าได้ความหมายจังชัด
แต่ว่าเบิ้งหูเป็นยังไง มันอาไป
โอ้ย
ห่วย
ไม่หยังอ่ะ
โอ้ ยลูกเจ้าจามสองชั้น
ขอโทษหมอ
ไอ้หยัง
อีสันโตด
อ๋อบ่รู้จักนี่ดอก
โอ้โอ้ยกูไม่ได้ตนหมอน้องค่ายเต็มไป
เจ้าตอดวะ โอ้ยไปกินไข่เน่ามาหือใดอ่ะ อุ้ย
มันไข่เน่า ไข่สวรรค์
ตดว่าช่างตดขี่ออกน้ำกัน
บาด
โอ้
แม่นบ่ข่อยบ่ได้ขี่ได้
ไม่หยังสั่น
เบิ่งกันนะ
ของไผ่
ขี่ลูกข่อยขึ้น
แม่น ซีมฮอตขี่บัด
เออมันนี่หมอกำลังหาอุปกรณ์
แล้วเนี่ยหมอ
เขาเดียวเขาเดียว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอายังอีกบัด
ไป
มึงก็นกกระดาษเดาจอบปลาซิว
ไปหมอนะ
ได้ไป
ได้แล้ว
โอ้เป็นหยังล่ะหัน
แนวฟังหัวใจ
เออแมนเคยเห็นคุณหมอมันใส่อยู่ตามโรงพยาบาล
หมอเพิ่นกำลัง
โอ้ย ไอ้โอ้ย
โอ้ย เอาใส่หูให้หมอเนี่ย
เอาไปมากข่อยแล้วเด็กเป็นผู้ซอย
อดเอาอด
เอาสิว่าผู้ซอยผู้นั้นคือบ่เอิ้นใส่
มันเมาเรา
ผู้ซอยเจ้าไปใส่หมด
ผู้ชายข่อยผู้นึงไปแง่ไข่มดแดงท่านมาอยู่
ป้า
เนี่ยใส่
ผู้ละทั้งคู่ก็ โอ้ย
ห่วย
โอ้ยก็เห็นหยังขังนึงอ่ะ
เอ้า
เบิ่งหมอ
โทษโทษข่อยบ่เห็นหู
ใส่ไป
โอ้ยข้าเบิ่งแต่ผู้อื่น
ไว้แน่หมอเอ้ย
ตายจ้า ข้าตายแล้ว
โอ้ย
อดเอา
โอ้ได้แล้วเว้ย
เออมึงหมอคนนี้ไทย
โอ้ยน้อย
ปาด
คุณหมอเอ้ยตั้งอกตั้งใจได้ให้ตลอดปลอดภัยนะ
เอาละอย่าจบ
เขาบอกแต่ก่อน
เก็บเถอะเนาะ
ปาด
โอ้ยเสียใจนำเด้อญาติเพิ่นมาว่า
เป็นยังไงล่ะหมอพวกสันนี่นะญาติอะไร
เราตายแล้วจ้ะ
ฮะ
ตายจังไหนแงกหน้าแงกหลังอยู่
ตายแล้วหัวใจบ่เต้น
เอา
มันโมเมนต์หัวใจหัวใจบ่ได้อยู่ทางนั้น
หัวใจทางไหน
อยู่ทางเพีย
ทางซ้าย
หมอลงข้างเลย แต่ว่ามันเจ้าเป็นคนหลายใจว่าแม่
หมอ
ใจเดียว
คนหลายใจอยู่ทางหลัง
แม่ไม่หรอกคนมาเราเป็นหลายใจอยู่
เออ เฮ้ย
ฮะ
ห่วย เป็นจัง หยุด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 
เอา
หยุดเลย ไม่หยังเลยเนี่ยหมอ
เรามีดนตรีในหัวใจซั่นน่ะ
โอ้
ลูกข่อยพาเต้น
อยากบอก
จ้า
ยังอยู่บ้าน
หาน่ะ ตรวจให้เบิ่ง
เอาเมียนขี่นะ
ตรวจให้ละเอียด
จ้าเบิ่งดู
ว้าวได้ลูกผู้ชายซั่น
เอาคือหูว่าผู้ชายอยู่
บอกมาแล้ว
ห่วย
ไงบ่
คุณหมอ
ตักไปน้อยเดียวนึงแล้วแล้ว
หมอน้องไข่นี่มักโจกเนาะคือโจกเขาเลิกแท้
เอากระตรวจสอบบังลูก
เออเออเออ เอ
ยาย
เป็นอย่างนอกวะ
ยาย ยาย เจ้าไปยังไงเนี่ย
ข่อยมีแห้ง
เจ้า โอ้ย
โอ้ยว่ามันเลียดขึ้น
โอ้ย
ตามมึงเอ้ย
เอามาโจกอีกนะ
แน่
จุกว่า
เอาเลยหมอ
นั่นหนังเดี๋ยวสี
โอ้เบิ่งดูดู
โอ้
ไม่ยังอ่ะ
ออกมาแล้วเครื่องนึง
ฮะ
ออกมาแล้วเครื่อง
เฮ้ยออกแล้วออกแล้ว
นั่น
แม่
ไม่เอาคือมีหาง
เป็นตาญาติ
หมอคือโจกจังสิ
ออกมาแล้วเครื่องนึง
จังไหนจังมีจังไหนจังมีหาง
ห่วย เอาโอ้ย หมอเบิ้งแม่หมอ
จับแล้วไว้จับแล้วไว้
คนจังไหนจังมีใส่ตับ
แล้วหมอแล้วแล้ว
โอ้ย
ไม่ยังคุณหมอ ไม่ยังหรอหมอ
ฉีดยามึนให้เรา
อดบานเนี่ยเอาขีดแล้วเนี่ย
เข็มแม่
โอ้ย
โอ้ย
ฉีดทั้งก้น ฉีดใส่แก้มด่ากันแล้วดอก กองก้นเกิน
จากแล้วเห็นเข็มง่ายๆข่อยกะมาก
ช่วยข่อยนะ
เฮ็ดใส่ล่ะ
ฉีดใส่ดากเจ้าเนี่ย
โอ้
โอ้สิตั้งกำดัก
กองก้นตี
จ้า
อดเอาเก็บแน่เป็นธรรมดา
จ้า
การออกลูกเอ็นเซนใหญ่ขาดเป็นร้อยเอ็นเซนน้อยขาดเป็นพัน
แม่แล้ว
โซ่ออกลูกผู้หนึ่งบ่มันธรรมดา มันต้องอดต้องทนแน่จังหน่อย
ตายคือขันจังสี่ไผสิไปม่อนพระละบัด
เอาไม่ยัง
คนพามาอย่าง
ป้า ดเท่านั้นยังใช้บ็อกเซอร์อยู่ ท่านสมัยแล้ววะ พ่อไม่รู้บัดเท่าเด้อ
จะออกลูก
โอ้ยเนี่ย
สิว่าแนวกับปนสันบ่
ว่ามันกล้วยตุ้นหลาน
เขาบอกได้เอิญเขาเอิญกระโปรง
เอาจะไปใช้อยู่
กินแมว
ฉีดยามึนให้เรา
ฉีดยามึน
จ้า
คือบ่ฉีดไกล
ว่ายันเรายันไว้
ๆเอาก็ฉีดไกลแค่บ้าน
ฉีดแบบลอยฟ้าเลย
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
ไว้ ได้ไหม
เอาเตรียมเลยหนึ่งสองสาม ได้ความนะหมอ
อยู่แล้วอยู่แล้ว
เขาติดตัวพูดหลายปันไหน
นะต้องพูดมาได้
อัน หมอน้องไข่จะเอาเป็นตัวอย่างก็ได้เด้อฉีดยา
เรามึนเสียไป
ได้ไปบัดเนี่ย
มันมึนเสียแล้วผ่าตัดเลย
ฮะ
ผ่าออกมันอันตัวนั้น
โอ้มีการพา
นี่หนัง
ที่พาออกให้
ว่าหยัง
พาลูกออกจากท้องเจ้า
ว้ายมันถึงทรมานนะดิข่อยบ่พาหัวมันดิ
เอา
เอาที่ไป
พ่อพากับบ่ได้ออกแล้วเนาะ
บ่ออกกระช่างข่อยบ่ออก
โอ้ความปลอดภัยของพ่อกับโอ้ของแม่กับลูก
ยัง
ออกมาแล้วกัน
บ่ข่อยบ่ออกข่อยบ่พา
ที่ไปใส่พ่อพานี่
พ่อพาที่ไปใช้อยู่
เอาออก
ขับฟักโขง
มาออกมาแล้วกันนี่
ไปแม่หมอน้ำแม่
เขาสิขับฟัง